อ่ะเรียนวันนี้เรามีเพื่อนใหม่เข้ามาในห้องเรานะ
อ่า แน่เด็ก
สวัสดีครับทุกคนผมนายวันศึกษา ก็เรียกว่าตอนนะครับโอเค
ไม่โอเคว่ะ
อ่ะเดี๋ยวงั้นก็ดูแลเพื่อนด้วยแล้วกัน
วันนี้นายเป็นไงบ้าง
เฮ้ยเอาเว้ยเด็กใหม่เว้ย
โอ้วันนี้วันนี้ วันนี้มีอะไรวะ
รู้บอกมีปลาอยู่บ้างเลยนะ
กูตายดีกว่า
ตะวันตะวันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา อะไร
มีเรื่องเล่าของโรงเรียนจะให้เล่าให้ฟัง
เอ้ยมาดิ
สนใจป่ะสนใจป่ะ
เอ้ยมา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 
สนใจเหรอ
เออ
ไปไปไปนู่นไปนู่น
เฮ้ยวันนี้ตะวันมานั่งนี่
มา
มานั่งนี่เลยเออ เฮ้ยเนี่ย ไหนๆก็เข้าโรงเรียนนี้แล้ว มึงรู้เรื่องของโรงเรียนนี้ป่ะ
เรื่องอะไรวะ
ปาล์ม
เคยรู้ไหม
โอ้
สนใจดิ
มึงไม่ควรตีนว่ะ
เหี้ยขอสักทีได้ไหมวะ
ปาล์มจัดสักเรื่องดิ
เอามาสักเรื่องอ่ะขอแบบหลอนๆเลย
รู้เปล่าโรงเรียนของเราอ่ะเคยมีครูคนนึงอ่ะ
มึงมึงจ้องมึงจ้องจ้อง
เคยมีครูคนนึงอ่ะ จะเปิดไม่ได้เย้
เอาเอาเอา
เดี๋ยวมึงเจอเรื่องกู เรื่องอะมันประมาณ ห้าปีได้แล้วมั้งรุ่นพี่เขาเล่ามา เป็นเอ่อช่วงงานวิชาการไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องต้องงานวิชาการตอนที่แบบว่าพวกรุ่นพี่ก็ต้อง อยู่ทำงานกันอะทำงานกันดึกๆคล้ายๆงานกีฬาสี
อืมแบบทำซุ้มอย่างเงี้ย
อืมตอนนั้นพวกพี่เขานั่งทำงานกันอยู่ในห้องสมุด ดึกแล้ว ดึกแล้วแต่ว่าชั้นบน ห้องดนตรีไทยห้องนาฏศิลป์ รุ่นพี่บอกว่า พอได้ยินเสียง
เสียงอะไรวะ
เสียงเครื่องดนตรีเล่น
โอ้
ได้ยินเสียงฉิ่งฉับได้ยินเสียงระนาดได้ เขาก็เลยแบบเฮ้ย ซ้อมอะไรกันตอนนี้วะ มันซ้อมกันดึกขนาดนี้เลยเหรอก็เลยขึ้นไปดูเออพักพักขึ้นไปดูสักหน่อย ขึ้นไปดูการซ้อมหน่อย พอขึ้นไป ห้องปิดอยู่
อืม
ห้องปิดอยู่
เชี่ย
ก็เลยแบบว่าเอ้า แต่เพลงก็ยังเล่นอยู่นะก็ยังได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแบบว่ามันจะมี ตามพวกอุปกรณ์ตามชุดเสียงแบบสะบัดแบบนั้นนะแต่ว่าที่พวกผู้รุ่นพี่เขาเลยส่องไปดู ก็เห็นนะไม่แต่ไม่มีใครเล่นไม่มีใครเล่นดนนั่งเล่นดนตรีอยู่นะ
เชี่ยแล้วลูกพี่เขาเห็นไงวะ
ฮะ
แล้วลูกพี่เขาเห็นไงวะ
เขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิง
อีกแล้ว
โอ้ผู้หญิงแล้วเหรอ
ผู้หญิง
อย่าบอกนะใส่ชุดนางรำอยู่อะ เชี่ย
ผีอ่ะ
เหี้ยตามสื่อหนังผีเลยสัส
เรื่องนี้กูไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
กูอะอยู่ห้องกูอะเป็นเด็กดนตรี ก็เลยได้ยินได้รุ่นพี่เล่ามาโชคดีที่ยังไม่เคยเจอกับตัว
ดีแล้วแหละที่ยังไม่เคยเจออ่ะ แม่งน่ากลัวดีว่ะ
ตอนนั้นพอรุ่นพี่เขาเจอพี่แกก็
ไอ้สัส
วิ่งเลยไม่เก็บของแล้วแล้วก็กลับมาแล้วไม่ทำแล้ว มึงนี่เนาะ
นี่เนาะเรื่องผีไม่ใช่เรื่องขำ
ก็กันแหละก็มัน
มีไหมสักเรื่อง
อยากฟังอีกเหรอ
เออ
นี่ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะแต่ก็ได้อยู่อยากฟังใช่ไหม
มามามา
เฮ้ย
เรื่องมีอยู่ว่า
เรื่องมันมีอยู่ว่า เรื่องมันก็มีอยู่ว่า มันก็มีเด็กม .หก คนหนึ่งอ่ะ อายุก็ประมาณนี้แหละ เขาตั้งใจเรียนมากเลยนะ ตั้งใจเรียนมาก ตั้งใจเรียนมาก ก็คือที่บ้านเขาก็ไม่ค่อยสนใจอ่ะ เขาก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อน มีเพื่อนนะแต่ก็ ไม่มีใครสนใจเขาเท่าไหร่ ก็มีอยู่วันหนึ่งนะหลังเกรดออก อ่ะลืมบอกไป ห้องที่เขาอยู่ก็เป็นห้องม .หก ติดกับหลังคาโรงยิมอ่ะ
ห้องนี้ว่ะ
เฮ้ยคือ
ค่อนข้างนะ
กูว่ากูต้องไปแล้วว่ะ
เออกูพูดกูต้องไปเหมือนกันว่ะเฮ้ยเด็กใหม่ให้กูนะ
ก็
พวกกูรับแล้วไปเราโชคดี
มีวันหนึ่งนะ หลังที่เกรดออกอ่ะ เด็กคนนั้นน่ะ เขาค่อนข้างเศร้าแล้วก็ไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยสักคน เวลามันเนี่ยนะ เขาก็โดดตึกตายอ่ะ ตรงหน้า ห้องนี้เลย ห้องนั้นน่ะ
ว่าแต่มึงเป็นใครวะ
เรื่องของเราอ่ะ ก็เล่าไปแล้ว
ชิบหายแล้วไอ้พวกเชี่ยนี่เฮียลองด้วย ชิบหายแล้วไอ้พวกเชี่ยนี่เฮียลองด้วย
As we dance in the night, remember how the stars roll the night.